แต่กับบ่หวานปานใดอีหลี ปกติมันต้องหวานกว่านี้แต่ว่ามันก็บ่หวาน กินได้อยู่
เดี๋ยว เริ่มจะพังละ
มันก็วักก็วักก็วัก
ถ้าเราเอียงเอียงนี่ลง
อ๋อ
ครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับผมแม่อิงโลโก้ชาววังนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ
ต้องงัดฝั่งนี้ตลอดอ่าเอียงไว้ฝั่ง
อ่ะวันนี้มาสอนลูกศิษย์นอกสถานที่นะ
เอียงนะครับ
ฝนตกฝนมาแล้ว
มากับฝนนะครับ
มากระต่ายฝน
โดนนะเนี่ย
<laughs> มากับสายฝน ลูกศิษย์บอกนะ เดี๋ยวคุณป้างัดนะ งัดยากหน่อยนะตอนนี้นะครับ
ครั้งแรก
ครับ ครั้งแรก จะดูว่าคุณป้าจะงัดได้ไหม
เอาใจช่วย
เป็นเตาที่มีปัญหานะครับ แต่ว่าเราต้องงัดออกมานะครับ
ถ้าจับไปปลาย เลยจับจับไปปลายเออโอเค
นะครับ
ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็ใช้
อุ้ยรอบนี้มาหนักเลยนะ
โอ
โอ้ยฝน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  ฝนฝน
<laughs>
ตายแล้ว
นี่นะครับ
ไงดีวะ
ฝนฝน
วาง วางตรงนี้ก็ได้ครับ
วางไว้วางบนบนบน
วางวางไว้บนบน
ตรงนี้กันนะ
บนนั้นน่ะ
ก็เอา
อย่าพุก
นี่นะครับ ปัญหาของการขายของ
ฝน
ช่วงหน้าฝนนะ
ข้างในเหรอ
ฝนตกหนักเลยนะครับ ป้าวางตรงนี้ก็ได้ครับ
วางไว้บน บนโต๊ะก่อนได้ไหม
ได้ครับคุณป้าวางตรงน้ำก็ได้ครับ อ่า มันไม่ค่อยมีของ อ่า นะครับ ถ่ายบรร ถ่ายได้บรรยากาศพอดีเลยนะ ฝนตกนะ ตอนไม่ถ่ายก็ไม่ตกนะ
เอามาให้วันสักกล่องดู
<laughs> นะครับ โอเค ต้องขอถ่ายด้านในนะครับ วันนี้มาที่อ้อมใหญ่นะครับ แถวแถววัดไร่ขิงนะ มาสอนคุณป้านะครับ อ่า สอนที่บ้านนะครับ เป็นหน้าร้านของคุณป้าเองนะครับ คุณป้ามี มีหน้าร้านอยู่แล้วนะ ก็คือมีอาชีพเย็บผ้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยากจะมีอาชีพเสริมนะครับ เราก็เลยสนใจขนมครกนะครับ ก็เลยนัดวันเรียนกัน นัดนานแล้วแหละนะครับ กว่าจะได้มานะ เราต้องขนมาหมดเลยนะครับ ฝนมันตกนะครับ
เอาไหม ช่วยพี่ก็ช่วยก็ไป
หนักเลยนะรอบนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้คุณป้าด้วยนะครับผมก็ สอนก็สอนมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เริ่มเริ่มได้แล้วแหละนะครับ
โอ้
ช่วงนี้นะครับผมเป็นกำลังใจให้คนที่ขายของด้วยนะ เย็นๆมาก็จะเจอฝนตลอดนะ แบบนี้นะครับเนี่ยหนักเลยนะ ใครที่ขายตลาดนัดก็รู้สึกโอ้โห มันก็แย่นะช่วงนี้ถ้าเจอฝนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกๆคนนะครับ แต่วันนี้นะเรามาสอนนะ เราก็จะลุยต่อนะครับ ดูคุณป้าเขย่านะครับ คุณป้าเริ่มทำได้แล้วนะ แรกๆอาจจะยังไม่ได้นะครับ แรกๆอาจจะยังมีติดขัด แต่ว่าน่ะตัวนู้นนะครับ ได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเตานี้กันนะ <laughs> เราถ่ายจากด้านในนะ เราไม่เปียกนะครับ คุณป้าก็จะเทแป้งเบาๆนะครับ อ่า แล้วก็เขย่าแป้งนะครับ เพื่อที่จะ อ่า ให้แป้งมันเหลือปริมาณที่จะหยอดกะทิได้นะครับ หยอด หยอดกะทิลงไปนะครับ
ที่อย่างนี้ทั้งชุดอย่างนี้เท่าไหร่คะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าจะติดต่อไปทำอย่างนี้
อ๋อ ค่าเรียนค่าเตาต่างหาก
ค่ะ
ค่าเรียนสองพันเก้า
ถ้าเรียน
ค่าเตา
ถ้าพวกเตาพวกอะไร
หกพัน
หกพัน
ได้ชุดเลย
แล้วชุดใหญ่อย่างเงี้ยถ้าเรียนเตาอ่ะ
คุณป้าสั่งชุดเตาด้วยนะเป็นชุดเตาฝั่งฝั่งขวามือฝั่งนี้นะครับ
คือสองพันเหรอ
เป็นแค่สอง
อ่า แต่ว่าเตานั้นเป็นของผมนะ
สองเตาแค่สองเตา
คุณป้าเขาสั่งแค่สองเตามานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเริ่มสองเตาก่อนนะ เดี๋ยวถ้าขายดีอาจจะสั่งเพิ่มนะครับ
อันนี้สองอันนั้นสองเตานะ
ใช่ไหม อ๋อสองเตา
แต่คุณป้าเขาน่าจะทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ
สองเตา
เพราะว่าผมคุยแล้วนะ เขาบอกว่าเขาจะขายช่วงประมาณสักตีห้าถึงแปดโมงนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแหล่งชุมชนนะ
ถ้าเรียน เรียนต่างหาก
เดี๋ยวออกไปข้างนอกผมจะถ่ายให้ดูนะครับ จะเป็นตลาดอยู่ข้างนอกคนก็จะผ่านนะครับ
ถ้าไปต่อข้างนอกก็มี เอารถ
ก็จะ ขายได้ช่วงเช้า แล้วก็เรื่อยๆช่วงบ่ายๆ แต่ว่าคุณป้าเขาเลือกที่จะขายช่วงเช้าก่อน ถ้ามันไปได้ดีค่อยเพิ่มเวลาขายนะครับ อ่า นะครับ คุณป้าหยอดได้นะนะครับ ได้นี่หมายถึงอะไร หมายถึงว่า อ่า แป้งไม่ขาดไม่แหว่งนะเห็นไหม ที่ผมไม่ออกไปนะ ลมมันแรงนะ ผมมองผมอยู่ทะลุกระจกนะครับ อ่า ไม่แหว่งไม่ขาดนะครับ
โอ้ยผมนี่ก็เนาะ ไม่เต็มใจเลย
เนี่ยครับ แล้วคุณป้าก็จะเอาไส้มาใส่นะครับ
ดีนะขนาดอยู่นี้นะ
ย้ำนะครับว่าคุณป้าไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะ ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ นี่เพิ่งทำได้ไม่กี่เตาเองนะครับ ก็ทำได้ตามสเต็ปเรื่อยๆที่เราเคยสอนกันมานะครับ ก็จะค่อยๆเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับจะคู่กับไลฟ์สดที่ผมไลฟ์ไปนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปคู่ขนานกันไปนะ
เราว่ามันน่าจะได้อยู่แต่เพียงแต่เรา
สำหรับใครที่สนใจนะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อยากปรึกษานะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ทางเพจแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ถ้าโทรมาแล้วผมไม่รับสายหรือว่ารับไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์มานะ สอนทุกวันเลยนะครับ ไม่ได้หยุดเลยนะ มีทั้งสอนที่ร้านนะครับ สอนนอกสถานที่นะครับ
อะไรยัง
ช่วงนี้คนมองหาอาชีพที่สามกันเยอะนะครับ เพราะว่าอาชีพหลักบางทีมันไม่แน่นอนนะนะ
เนาะ
เขาก็อยากจะมีมีอาชีพเพิ่มเติมนะครับ ก็ ก็เลยต้อง
ไม่ได้กอง
ต้องหาอาชีพสำรองไว้นะครับ
กรอบมากเลย อืมกรอบ
อืมครับ ชุดเตานะครับ ข้อดีของชุดเตาเราเห็นไหมข้างนอกฝนตกนะ แล้วก็มีลมด้วยนะครับ แต่ว่าเรายังทำได้นะครับ ก็คือเตายังใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ได้มี เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ มันดูไม่เห็นนะ มันต้องดูใกล้ๆนะถึงเห็นจะเห็นไฟนะครับ คือเรามีเตาเรามันเป็นเตาที่แบบว่าทำขึ้นมากันลมอยู่แล้วนะครับ เวลาเจอสถานการณ์แบบนี้ที่เราไม่คาดฝันที่เราไม่ได้คิดมาก่อนนะมันก็จะช่วยได้นะครับ กันลมกันฝนนะครับ แล้วก็ไฟนิ่งนะครับ แรงร้อนปกตินะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะ โอเคนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณป้าด้วยนะครับผมคุณป้าที่อยู่นี่นะ เดี๋ยวผมถามพิกัดให้นะ คุณป้าครับไอ้นี้ซอยอะไรนะพี่คุณป้า
ซอย
ผม
เราซอยอะไรเทศบาลหก เทศบาลหก
แยกแยกอะไรครับ แยก
อยู่อยู่ตรง วัดไร่ขิงหมู่เอ้ย อยู่ตำบลไร่ขิง อำเภอซอยเทศบาลหก
ซอยเทศบาลหก
เออ
อ่ะ
ว่าอยู่ตำบลไร่ขิง
อ๋อโอเคตำบลไร่ขิงโอเค
มันอยู่ใกล้กับ บิ๊กซีอ้อมใหญ่อ่ะอยู่ใกล้เอออยู่ใกล้กับบิ๊กซีอ้อมใหญ่
บิ๊กซีอ้อมใหญ่อ่าโอเค นะครับ ถ้าใครที่อยากจะมาชิมนะคุณป้านะครับ เป็นลูกศิษย์ของแม่อินขนมครกชาววังนะครับ
อยู่บิ๊กซีอ้อมใหญ่
มา อยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับ ซอยเทศบาลหกเข้ามา เข้ามาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาประมาณ ประมาณประมาณสองร้อยเมตรมั้งแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ร้านคุณป้าอยู่ติดถนนเลยนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้นะครับ อยากจะมาชิมนะครับ ฝากด้วยนะครับ มาชิมได้นะครับของเราของเราของคุณป้านะครับ
อันใช่ไหม
อ่า นี่นะครับ คุณป้านะครับ ถ้าทำแบบนี้คิดว่าขายได้ไหมคุณป้า
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะใช่ไหมโอเค
เพราะว่า แถวนี้จะไม่มีคนขาย
อ่า ไม่มีคนขายแล้วก็เราขายอยู่คนเดียวเนาะ
เออ <laughs> ยังไงคนก็มากินเรา
อ่านะครับ โอเค ข้างนอกฝนตกหนักเลยนะขออภัยนะครับ
ฝนตกด้วยนะโอ้โห
ครับ ถ่ายข้างนอกแล้วถ่ายข้างในแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับคุณป้าก็ตัดขายไปด้วยนะ
เท่าไหร่เอามาให้ยี่สิบบาท
มีคนมาซื้อนะครับ เพราะว่า เอ่อคุณป้าเขาเกริ่นๆไว้แล้วว่าจะทำขนมครกก็มีคนแวะมาให้กำลังใจแล้วก็อุดหนุนไปนะครับ มันจะได้อยู่ครับ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณป้าด้วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ค้าขายอยู่นะ ขอให้ ตั้งใจนะครับ ในอาชีพของตัวเองนะครับ แล้วก็พยายาม อ่าเรียนรู้พัฒนา ในสายของตัวเองต่อๆไปนะครับ โอเค นี่นะครับ ใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะ โทรมาก็ได้นะ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ โอเคนะครับ ได้เวลาแล้ว ในคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้คลิป ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณคุณป้าด้วยนะครับ จากอ้อมใหญ่นะครับ วัดไร่ขิง ซอยเทศบาลหกนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ